สวัสดีครับแฟนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษประจำวันที่ 4 นะครับ เดือน 963 นะครับ พาไปดูของเมื่อวานนะเมื่อวานเลขที่ออก 66184 นะครับ วิ่งรูดของเราเข้าที่เลข 8 และเลข 6 แล้วก็เข้าคูณตรงนี้ด้วยนะฮะ84 อันนี้ 06 นะครับ เข้าที่ 8 4 แล้วก็ 6 6 2 ตัวนะครับ มีเข้าคู่เลยนะ โอเค นะครับ 8 และ 6 นะครับ มีสีพ่วงเป็น 8 6 4 นะครับ ก็เข้าที่ 8 4 นะครับ เดี๋ยวให้ดูวันนี้นะฮะ วันนี้เลขที่ได้ของเรานะครับ 0 3 แล้วก็ 3 นะครับ ถ้าลงซ้ายนะเลข 0 นะครับ ถ้ามาขวานะเลข 3 นะครับ 3 กับ 3 คู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ อย่างวันนั้นถ้า วันไหนอ๋อ6 4 0 4 เข้าเลข 6 น่าจะเป็นเลข 3 นะครับ จะเป็นเลข 3 นะที่ดูโดดเด่นหน่อยนะครับ ก็ชนกับอีกหลายๆสูตรเยอะเหมือนกันนะครับ นะฮะสำหรับ อันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ ไม่ได้ไปนอยอื่นนะนอยพิเศษเท่านั้นนะครับ แล้วก็ รวมนอยนะฮะในคลิปนี้จะมีรวมนอยด้วยนะฮะ รวมนอยทั้ง3นอยนะอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปดู เข้ามา2นะน่าจะเดินต่อนะครับ น่าจะเดินต่อนะฮะ สำหรับรวมนอยวันนี้นะครับ 5 6 7 9นะครับ 5 6 5 7 5 9นอยพิเศษเมื่อสักครู่มี0และ3เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่น่าจะมีนอยพิเศษติดอยู่นะครับ น่าจะไปที่ นอยอื่นนะครับ อันนี้คือนอย รวมนอยนะครับ ปากกาหมดละ นะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่ง6 8 0 1อันนี้จับของวิ่งบนของนอยฮานอยธรรมดาฮานอยธรรมดามานะครับ ก็จะได้6 8 6 0 6 1 8 0 8 1แล้วก็ 0 1นะครับ ดูกระทบกันตัวไหนนะฮะชนกัน ไม่ชนนะฮะ ถ้า0นะ ถ้า นอยธรรมดาไอ้นอยพิเศษมา0นะก็จะมี6 0 0 1 8 0นะครับ จะ60อีกหรือไม่นะครับนี่ครับ ถ้ามาแนว0นะครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ 03ก็มี นะครับ โอเคก็ว่ากันตามนี้นะครับว่ากันตามนี้ อันนี้สูตร1และสูตร2นะครับ อันนี้สูตร2อันนี้สูตร1ครับสำหรับรวมนอยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ